มาครับคุณถามมาเลยคำถามที่คุณอยากจะถามมิกกับมิกเขาพร้อมตอบอยู่แล้ว
ให้เบนถาม
พี่โอถาม
ให้เบน
ให้หนูถาม
ให้เบนถาม
เอาแบบโหดๆเลยนะบึ้ม
โอ้
เออ
เลยนะ
เมียเขาก็ต้องรู้ไหมวะ
ไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะไม่รู้เนี่ยต้องน่าถาม
เอ้ยอันนี้ดี
คุณเบน
ครับ
คำถามนี้แหละ
ดาราเพศตรงข้าม ที่เป็นสเปคของคุณ ที่คุณอยากจะเป็นแฟนถ้าเลือกได้คุณอยากเป็นแฟนกับใคร
โอ้
อันนี้นี่นอกเหนือจากเมียท่า
เมียฮะ
เออบ้านบึ้มจริงนะ
เบนรู้ไหมอันนี้เบนรู้ไหมว่าในใจเขามีเลือก
ไม่รู้แต่หนูว่ารู้ว่าเขาชอบแนวไหนแต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นใคร
ก็ที่เขาบอกไม่รู้อ่ะ
มีให้เลือกตัวเลือก
มา
สมมติเอาสกาเลตโจแฮนเซน
ใช่เลยใช่
โอ้โห
โอ้ใช่เลย
เลยใช่เลย
เออ
เป๊ะ
ชอบนะชอบสการ์เลตโจแฮนสันตอนสมัยก่อนชอบเมแกนฟ็อกซ์มาก
แสดงว่าชอบลูกครึ่ง
ไม่
เขาชอบลูกครึ่ง
ชัดเจน
แสดงว่าชอบลูกครึ่ง
แล้วช่วงหลังๆชอบอเล็กซานดราเดเลโร
โอ้
นี่ชอบลูกครึ่งแล้วได้ความเป็นจริง
ครับผม เขาอเมริกา
นี่ ได้ไทยมาเลยไทยไทย
ได้มาครึ่งเดียว
ไทย
เออสาวไทยหน้าคมมาเลย
ใช่เขาชอบสาวเซ็กซี
มิ่
แบบว่า
กน่าจะชอบผู้หญิงตัวหุ่นดีตัวสูง
ใช่
อย่างนั้น
น่าจะ feel นั้น
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
ชอบหน้าคมๆ
เหมือนเบน
ชอบเซ็กซี่แน่เลย
ชอบเซ็กซี่เฉพาะอยู่กับเราแต่ไม่ต้องไปเซ็กซี่ที่อื่น
ชอบ
นี่
โอ้ยเราก็ห่วงของซะงั้นอ่ะ
ห่วงอ่ะ
แล้วถ้าเป็นพี่ป๋อกับพี่วิลลี่อ่ะ
ฮะ
โอ้ยอันนี้เขาตอบไม่ได้เลยบ้านบึ้ม
โอ้ยนี่บึ้มอย่างนี้นะบึ้ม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 
บึ้มอย่างนี้เลยบึ้มบึ้ม
เอาสักคน
พูดออกมา
เนี่ย
พูดไม่ได้ด้วย
พูดออกมา
ไม่ได้
ตีท้ายครัว